สวัสดีครับกลับมาพบกับ catch5 ครับ วันนี้ผมก๊อฟ catch5 ครับ จะมาแนะนำเทคนิควิธีการเพิ่มความเร็วให้คอมพิวเตอร์ได้ง่ายๆด้วยโปรแกรม Glary Utilities นะครับสำหรับคนที่กำลังมองหาโปรแกรมนะครับ ตัวช่วยที่สามารถไปปรับจูนลบข้อมูลต่างๆนะครับเขาเรียกว่าปิดฟังก์ชันต่างๆนะครับที่ง่ายขึ้นนะครับทำให้คอมพิวเตอร์เร็วขึ้นนะครับต้องบอกว่าหนึ่งในโปรแกรมที่น่าสนใจก็คือ Glary Utilities นะครับซึ่งต้องบอกว่าสามารถใช้งานได้ฟรีนะครับขั้นตอนในการดาวน์โหลดและติดตั้งและการใช้งานนั้นทำยังไง ไปชมกันเลยครับ
เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนในการเพิ่มความเร็วให้คอมพิวเตอร์ได้ง่ายผ่านโปรแกรม Glary Utilities นะครับพี่ก๊อฟทิ้ง Link ไว้ด้านล่างแล้วนะครับ กดเข้ามาจะเจอหน้านี้นะครับ ก็จะมี 2 เวอร์ชันเวอร์ชันฟรีกับเวอร์ชัน Pro นะพี่ก๊อฟให้ดาวน์โหลดเวอร์ชันฟรีก่อนนะครับ ใช้งานง่ายๆก่อนนะครับ กดดาวน์โหลดได้เลยครับ แล้วก็เซฟครับนะครับดาวน์โหลดไว้ก่อนนะครับ จากนั้นก็ติดตั้งครับ เดี๋ยวพี่ก๊อฟปิดตรงนี้ไปก่อนนะครับ ก็คือเลือกเลยว่าต้องการเป็นแบบไหนนะครับ ว่าต้องการ create บน desktop หรือเปล่านะครับ เมื่อติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็คือหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ ต้องบอกว่ามันจะมีคำว่า Pro อันนี้ก็คือเวอร์ชัน Pro นี่ก็คืออันนี้ต้องจ่ายเงินนะครับ แต่ตอนนี้เราใช้งานเวอร์ชันฟรีอยู่นะครับตอนนี้ก็จะบอก นะครับ Windows Boot Time ก็คือใช้ระยะเวลาในการบูตกี่นาทีนะครับ ก็คือตรงนี้นะครับ ตรงนี้บอกระยะเวลาให้เรานะครับ จริงๆต้องบอกว่ามีเครื่องไม้เครื่องมือเยอะมากนะครับ แต่พี่ก๊อฟจะแนะนำบางส่วนก่อน เพราะว่า ที่เหลือเนี่ยอยากให้น้องๆไปศึกษาเพิ่มเติมนะครับ อันนี้ก็คือสามารถศึกษาเพิ่มเติมได้นะครับ เริ่มต้นพี่ก๊อฟแนะนำอันแรกก่อนครับ ด้านล่างเนี่ยเมนูด้านล่างก็คือตัวนี้ครับ Startup Manager เนี่ยเราสามารถเปิดปิดโปรแกรมนะครับที่เราใช้งานได้ว่าโปรแกรมไหนต้องการให้เปิดนะครับ อันนี้นะครับง่ายกว่าเดิมที่เราต้องไปตั้งค่าใน Windows Setting นะครับ อันนี้สามารถกดปุ๊บเนี่ยเรามาสามารถเซตตรงนี้ได้เลยนะครับ ตรงนี้ก็คือช่วยให้เราสามารถเซตได้ว่าโปรแกรมไหนบ้างที่เราต้องการให้รันนะครับแอปพลิเคชันไหนนะครับเนี่ยนะครับเราสามารถเลือกได้ตรงนี้นะครับ สามารถเปิดปิดได้นะครับ ต่อมาอันที่2ครับ Registry นะครับก็คือกดเข้าไปปุ๊บเนี่ยมันจะ search ว่ามี Registry ของ Windows เรามีอะไรบ้างนะครับที่มีการกำหนดค่าไว้นะครับ อันนี้จริงๆพี่ก็บอกว่าถ้ามีความรู้ด้านคอมพิวเตอร์เนี่ยเราสามารถไปตั้งค่าเพิ่มเติมได้นะครับ แต่ถ้าเราไม่มีความรู้ด้านคอมพิวเตอร์เรื่อง Registry มากนะครับ ก็คือไม่แนะนำว่าไม่ต้องไปเข้าไปตั้งค่าเพิ่มเติมนะ อันนี้ก็คือปล่อยมันไปก็ได้นะครับ อันนี้ไว้สำหรับคนที่มีความรู้เพิ่มเติมเป็น Tool เครื่องมือนะครับ แต่หลักให้พี่ก๊อฟอยากให้แนะนำอันนี้ครับ เมื่อกี้อันแรกก็คือ Startup ใช่ไหมครับ ตรงนี้มาดูที่ Disk Cleaning นะครับ ตรงนี้นะ อันนี้นะครับ อันนี้เป็นประโยชน์ก็คือเราสามารถนะครับ เนี่ยฮะเช็คเลยว่ามีไฟล์ขยะอะไรบ้างนะครับ ตรงนี้นะครับที่เป็นข้อมูลขยะของเรานะครับ เราสามารถใช้ตัวนี้นะครับ กด search ค้นหาได้นะครับ อันนี้เราสามารถลบได้นะครับ Start Cleaning นะครับ ตรงนี้นะครับ ก็กดได้เลยปุ๊บนะครับ อันนี้ก็จะลบไฟล์ขยะที่ไม่จำเป็นออก นี่เป็นข้อดีของตัวโปรแกรมตัวนี้ด้วยนะครับ ก็คือไฟล์ขยะก็สามารถลบออกได้ Startup ก็คือสามารถเลือกได้นะครับ ผ่านตัวโปรแกรมตัวนี้นะครับ หลังจากนั้นก็คือตัวในส่วนของตัวเมาส์เมาส์นะครับ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นConnect Menu Manager นะครับ ก็คือสามารถไปดู Connect ในเรื่องของเมนูต่างๆ ได้ อันนี้ก็จะเป็นระบบเพิ่มเติมนะ อันนี้พี่ก๊อฟแนะนำว่า อันนี้ถ้าเกิดยังไม่มี เรื่องของความรู้ด้านเมนูต่างๆนะครับ อันนี้ผ่านไปนะครับ ให้มาดูต่อมาก็คือตัว Disk Space Analysis นะครับก็คือตรงนี้นะครับในการจัดการ Space ก็คือพื้นที่ข้อมูลนะครับ เราสามารถเลือกตรงนี้ได้นะครับ แล้วเราก็สามารถให้วิเคราะห์ได้ด้วยนะครับ อันนี้ก็คือเป็นอันเครื่องมืออันหนึ่งนะครับที่มีประโยชน์นะสมมติว่าพี่ก๊อฟวิเคราะห์เครื่องมือ เอ๊ะ ในตัวของการจัดการเหมือนกับการเขาเรียก defragment ก็คือตัวการเรียกจัดเรียงข้อมูลให้นะครับ อันนี้ก็เป็นเครื่องมือที่อย่างที่บอกว่ามันเซ็ตใช้งานได้ง่าย ๆ นะครับ พี่ก๊อฟขออนุญาต cancel ไปก่อนนะครับ ต่อมาคือตัว uninstall นะครับ manager คือลบโปรแกรมนะครับ อันนี้ก็คือเราสามารถเช็คโปรแกรมนะครับ ลบโปรแกรมที่เราไม่ต้องการได้นะครับ ผ่านตรงนี้ได้ด้วยนะครับ อีกอันนึงก็คือตัวลูกศรขึ้นก็คือซอฟต์แวร์อัปเดตนะครับ ก็คือกดปุ๊บเนี่ยมันจะลิงก์เข้าไปในเว็บไซต์นะครับว่ามีซอฟต์แวร์อะไรบ้างนะครับ ที่สามารถอัปเดตได้เห็นไหมตรงนี้นะครับ ก็คือสามารถกดเข้าไปอัปเดตได้เลยนะครับ อันสุดท้ายก็คือ Quick Search นะครับก็คือตัวในการ search ข้อมูลต่างๆนะครับ ที่เราเคย search ไปนะครับ ต่อมาก็คือเมนูนะครับ เพิ่มเติมในการแยกเป็นเมนูต่างๆ ให้เราดูนะครับ นอกจากเมนูด้านล่างนะครับ ก็จะมีเมนูด้านซ้ายมือนะครับ ก็อย่างเช่น 1 Click Maintenance นะครับ ก็คือกดไว้ปุ๊บเนี่ยจะมีการซ่อมแซมนะครับ Auto Repair นะครับเนี่ยซ่อมแซมไฟล์ต่างๆนะครับได้นะครับ ก็คือช่วยให้เราใช้งานได้ง่ายขึ้น Clean Up นะครับก็คือการลบไฟล์ขยะต่างๆนะครับตัว Registry ก็คือสามารถซ่อมแซมได้นะครับ Duplicate ไฟล์ได้เห็นไหมนะครับ Optimize ก็คือการปรับจูนต่างๆนะครับ อันนี้ก็จะมีเมนูต่างๆ เพิ่มเติมขึ้นมานะครับ ตัว Driver Manager สามารถกดมาเพื่อดาวน์โหลด Driver ต่างๆ ก็ได้นะครับเขาเรียก Backup ไว้ได้นะครับ Privacy Security นะครับก็คือเรื่องของความปลอดภัยนะ ต่อมาก็คือ File and Folder นะครับก็คือสามารถดูในเรื่องของตัว Disk Space Analysis นะครับก็คือการดูว่ามีการใช้งาน File and Folder อะไรไปมากนะครับ แล้วก็สุดท้ายก็คือ System Tool นะครับ อันนี้ก็คือสามารถดูในเรื่องของสเปคของตัว Windows ของเรานะครับ ว่าเป็นคอมพิวเตอร์แบบไหนรุ่นไหนบ้างนะครับ แล้วก็ตัว Registry Backup นะครับ แม้กระทั่งซ่อมแซมไฟล์ Windows ได้ด้วยนะ อันนี้ก็เป็นประโยชน์มาก ๆ เลยนะครับ อย่างที่บอกว่า Glary Utilities นะครับเป็นซอฟต์แวร์นะครับ โปรแกรมตัวนี้สามารถช่วยในการปรับจูนคอมพิวเตอร์ของเรานะครับ ก็ช่วยให้เราสามารถปรับแต่งเรื่องของข้อมูลต่างๆนะครับ ซ่อมแซมไฟล์ได้นะครับ เป็นหนึ่งโปรแกรมที่พี่ก๊อฟแนะนำว่าน่าใช้งานนะครับ ที่สำคัญก็คือฟรีด้วยนะครับ ใครที่ยังไม่เคยมีไม่เคยใช้งานนะครับ ลองนำไปติดตั้งดูแล้วลองใช้งานดูอาจจะชอบก็ได้นะครับ
และนี่ก็เป็นเทคนิคนะครับที่มาฝากกันในวันนี้ ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าใช่กดแชร์ ก่อนจะจากกันไปครับ อยากให้กำลังใจพวกเรานะครับ สามารถกด Super Thanks นะครับ เพื่อเป็นทุนทรัพย์ในการพัฒนาช่องต่อไป หรือจะกดติดตามและกดกระดิ่งนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปกับ CATCH5 ครับ